รายการคนสำคัญของทัพไทยวันนี้จะพาไปรู้จักกับพลอาสาสมัครหญิงที่มีความสามารถหลากหลายและแข็งแกร่งพอๆกับผู้ชายที่จะทำให้ทุกคนทึ่งกับความสามารถของเธอค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะไปอยู่กับพี่สหอหญิงหรือสารวัตรทหารของกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะพลอาสาสมัครหญิงอลิสราสุหนองบัวค่ะ จุดเริ่มต้นของการมาเป็นสารวัตรทหารก็คือได้มีโอกาสเห็นรถจักรยานยนต์นำขบวนบนท้องถนนค่ะก็รู้สึกว่าเขาเท่เขา smart ก็อยากจะเป็นเหมือนเขาค่ะก็เลยหาข้อมูลค่ะในการ จะสมัครสอบเข้ามานะคะก็เลยมาเจอเพจที่เพจสารวัตรทหารก็เตรียมความพร้อมนะคะเข้ามาสมัครสอบ แล้วก็เข้ามาอยู่จุดนี้ค่ะ ค่ะมีหน้าที่ สอดส่องตรวจตาในทหารข้าราชการกลาโหมพลเรือนนะคะแล้วก็คนงานนะคะสังกัดกระทรวงกลาโหมนะคะให้อยู่ในความ สงบเรียบร้อยนะคะ อีกอย่างก็ควบคุมการจราจรด้านการทหารนะคะอำนวยความสะดวกให้แก่ กิจการทหารแล้วก็ประชาชน ค่ะ ค่ะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีค่ะทิศทางที่ดีมากๆนะคะก็จะมี รู้สึกมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะคะมั่นคงใน อาชีพหน้าที่การงานนะคะการเงินสวัสดิภาพความเป็นอยู่นะคะ ก็ได้รับโอกาสต่างๆจากผู้บัญชา ภูมิใจมากๆที่ได้เข้ามาอยู่จุดนี้ ภูมิใจที่ได้ทำเพื่อประเทศชาติเพื่อครอบครัวค่ะ เตรียมร่างกายให้พร้อมค่ะเพราะว่าโอกาสมีไว้สำหรับคนที่มีความพร้อมเสมอเพราะว่าการเข้ามาเป็นสารวัตรทหารก็ต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยค่ะเพราะว่าต้องพร้อมรับกับภารกิจที่สำคัญค่ะ ค่ะสำหรับพี่นะคะก็อยากให้น้องๆนะคะติดตามข่าวสาร ในเพจของกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะเพื่อที่จะสมัครสอบเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพไทยนะคะ
นี่เป็นตัวอย่างของหญิงแกร่งที่ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งเสียสละทั้งแรงกายและแรงใจอีกทั้งยังมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการรับใช้ชาติด้วยค่ะ